พี่น้องจากกลับจากสวนมาแล้วได้บัดนี้มาได้ผักใช่ละ หามีดกัน ได้ผักแล้วเราจะมาอ่อมปลาดุกเพราะว่า ซื้อปลาดุกไว้ปลาดุกที่เพิ่นซับแล้วนะคะ อุปกรณ์ในการ มองเห็นเนาะสภาพนี้เลยค่ะคน ได้ยังกินข้าวเช้าไง ได้ยังกินข้าวเช้าอ่ะ
ว่าท่านหูว่าละ ไปยัง
<laughs>
ยางมาแต่คนละของมัน
ยีวี คอยว่าจะยืมขวัญเจ้าอยู่ ยืมขวัญไปฟันเอาต่อไผ่ ฟันเอาน้ำมันนั่นละปลูกอ่ะ จะยืมขวัญเจ้าสิเนี่ย สิไปยืมขวัญ เออ เออ เออเดี๋ยวขอยจะถามมัน โอ้ เป็นปะยี่พี่ ดอกแค ยอดตำลึง ผักหวานบ้าน ก็เป็นหิวหิวเขาว่ามันไง รถน้ำแข็งมาจะขั้นไป
สิอ้อมอีหยัง
อ้อมปลาดุกยังวะ ซื้อปลาดุกมาไว้อะ โทรบอกอีด่วนเลย เดี๋ยวเห็ดมากิน ว่าเดี๋ยวออกเอิ้นไปกินขวหนู ห่างหนูอยู่หม่องแท่งน้ำได้ยี่หลีบ่เนี่ย
อืม
แน่นอนอีหลีวะ
มันแท่งน้ำอยู่ที่น่ะ มันคืออั่นมันมีขวยหนูอยู่ติอยู่หั่น
แท่งน้ำนี่ล่ะ แท่งน้ำนี่กระท่อม
เดี๋ยวเบิ่งคือจั่งบ่มีขวยหนู มันบ่บ่เห็น ตัวใหญ่บ่ล่ะมันได้
บ่เห็นน้ำเขากันยังวะ บ่ทันได้ออกไปฮอดพุ่นไปฮอดนาก็ไป เสียหญ้าได้น้อยหนึ่งเก็บผักเข้ามา เสื้อผ้ามันถือ บ่ได้เด้คันคายมันสิได้เปลี่ยน เป็นเอาอั่น น้ำยาปรับโอ้ยซักผ้าเด็กน้อยมาใส่ ไปขุดผักหวานไปปลูก น่าจะไปปลูก มาแล้ว
เอาผักหวานไปปลูก
โอ้ยว่าสิอ้อมปลาดุกตัวซื้อมาไว้แต่เช้าแล้วเนาะ เนี่ยได้เห็ดเผิ่งทามติ ดอกใหญ่บ่ ขวไปหนูอ่ะ ฮะ บ่กูถามว่าขวไปหนู กูก็หิวข้าวแต่เช้าแต่มื้อนี้ เมื่อวานกูกินข้าวแต่ตอนนั้นเนาะบ่ได้ เลขออกติมื้อนี้ <laughs> โอ้ <laughs> ซื้อก่อนนะวะ
ไม่เก็บใบบักขาม
อืม
เขาปล่อยแล้วสิเอิ้นเขากำลังหลบขนอยู่
เออ
เฮ็ดอยู่หน้าพุ่นตินี่
เออ
ไปกินข้าวอยู่นะ
แล้วไปเก็บเห็ดมันก็สิมาแต่เด้
ไอ้ตัวใหญ่วะ
โตใหญ่แล้วหนูคุกใหญ่แล้วเนี่ย
ที่ล่ะอุ้ย
บาดกูไปห่างคือว่าไรว่าบาดมึงไปมันคืออะไรเขาใหญ่นี่
อืม <laughs> อืม ข้าวอ้อมปลาไว้กันน่ะหิวข้าวมันหยังดอก มันเจ้าของแล้วก่อนที่มันสิกินก่อนเขา แม่นเอาหน่อไม้ใหญ่ติ แม่เพิ่นเพิ่นเอาหน่อไม้ใหญ่ติไปต้ม
ว่าไปสับเมื่อวานนี่หลานไปสับเมื่อวานคือวางสิ
หน่อไม้กอใหญ่แท้ๆเลย
สับไป ก็บ่ฮู้แล้วบ่ได้ถามแล้ว
บ่คันหน่อไม้กอใหญ่
ทำไมอันไผบ้านเฮาน่ะ
เออ บอกเพิ่นข่อยบอกเพิ่นว่าอั่น มันเกิดไปแล้วก็สับบ่โลดอย่าให้มันเกิด
แม่นน่ะว่ะอันนี้วางซั่นกูก็บ่สอน
มื้อนี้เลขออกติวะเขาคือเว้าเรื่องเลข เออคือสิแม่น ไอ้ที่เขียวมันส่งเลขอันมาอยู่
วันที่หนึ่งมื้อนี้สิ วันที่อิหยังเลขออก
หนึ่งหั้นแหล้ว ผักตำลึง อ่อมปลาดุกจ้า ผู้ใดขายอยู่หั่นห้าสิบคูณห้าสิบ มันอยู่นำกันน่ะผักตำนินบ้านกับผักตำนินป่า บัดนี้มันก็งามแต่ว่ามันก็สู้ผักตำนินป่าบ่ได้ เพราะว่าน่ะมันสิใบหลายกว่า
ผักอันนี้ มันไปน้ำมันอันกับผักต้นนี้นั่นนั่นที่แพร่นี่ ต้นนี้นี่มันก็ บ่งามไว้คือไอ้นั่นเด้
ใบมันน้อยกว่านี่มันเลยเสียเปรียบ อันนั้นใบมันที บักเขียมันที่กำลังเป็นดอก
ขึ้นมาอยู่สิ
ขึ้นมาเบิดทบลบอยู่
ไม่ใช่ละกันฝนตกใส่ก็ ปลูกมันได้กินโดนบักเขียน ขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกเป็นหน่วยก็
น่าคิดอยู่เนาะลองบักเขียไปก็น่าแม่จักแถว ลอง ถาดละ ถาดละ น้ำหยดนะเขาเดินน้ำหยดไปไว้เดี๋ยวเลยให้แล้ว เขาเดินนั่นท่อน้ำหยดไปไว้ให้แล้ว เปิดน้ำหยดใส่เอาเลย อีแขวมาแล้วติ เสียงมันดิ
มาแล้วไป
สมพ่อมันเพิ่นนำกันไปเพิ่นไปซื้อเลข โอ้ คลิปนี้แหม่ ได้เลขหยังเนาะพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ค่ะสิบเอ็ดนาทีนี่โอ้ เพลินมากเลย บรรยากาศมันเช้านี่ยามเช้านี่นะคะสดใสดีพี่น้องเย็นๆนะคะฝนรินเมื่อคืนนะคะเอา ไปแล้วค่ะเฮ็ดกับข้าวต่อแล้ว